สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับนี่ครับอยู่กับน้องๆเหมือนเดิมครับอยู่กับจ่าโอมวันนี้มาเขากล้องน้ำครับจ่าโอมอะไรนะ
วันนี้จ่าโอมกระบองวิเศษครับวันนี้
กระบองวิเศษนี่ครับพลท็อปครับ
ลมเพลมพัดมา
เมื่อวานคลิปโด่งดังมากอะไรนะผัดอะไรนะ เอากุ้งไฟแดงมังกรใหญ่
ผักบุ้งไฟแดง
มังกรตัวใหญ่
นี่ครับวันนี้นี่ครับนี่ อะไรนะมาม่า ผัดมาม่าครับนี่
ผัดมาม่างานวัด
มาม่างานวัดเอาใส่ยังก้อนมานี่กระเทียมนะชิม โอ้ย
เอ้ ย
เอาโค้กมาเลย
โดนๆมาเข่ากองกันเทือกับ
ขากันแล้ว
โซโล่กันละ
หมดยัง
พอแล้ว
เอาเบิ้ลซื้อหน่อยแต่ว่าใส่เลยอีกนี่
นี่ละจังหวะมาเร็วๆเร็วๆไปอย่างวันนี้
ผม เอายังอีกบ่เนี่ย
ไข่ครับจ่าไหม้แล้วครับจ่า
ใส่มาใส่มา
ไปมาไปมาเร็ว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 
ใส่มาเร็วๆครับต่อไข่ครับ เร็วโอ้ย
น้ำหมักแดงครับพี่
เอาเวลาต่อยังไงต่อให้น้องเขาดูหน่อยมึงดูรุ่นพี่ก็ต่อไข่โชว์นะ
โอ้โห
เอาเร็วๆเอาต่อไงดู
เป็นเรื่อง
ดูน้องไป
ชอบใจ
ดู นี่สอง
ชอบใจชอบใจ
อะไรอีกอะไรอีก
น้ำหมักแดงครับ
ชัยภูมิ
เป็นเรื่อง
มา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 
ขอชัดๆพี่ท็อปขอชัด
นี่ครับ
เลือดแล้ววะ
นี่
แดงครับพี่แดง กระจาย ไม่เอาเปลือกนะเอาเปลือกนะเพชร
ยังไง พอยังอยากเห็นใครต่อไข่ครับ
ครับ
อยากเห็นใครต่อไข่อีก
อยากเห็นไอ้บอลครับ
ฟุกครับ
เฮ้
บอลต่อไข่หน่อยบอล
ฟุกบอกอยากตอกไข่เอาไว้ฟุก
บอล
ครับ
ปุ๊บ
เป็นเรื่องแล้ว
ดีเพื่อนทำงานนี่ เฮ้ย
ไอ้ชอบจะทำต่อ
นะน้ำมันอีกนะ
เลือดตอกเมียมัน
เดี๋ยวสอนมันนะ สอนมาเปล่านะ
ยังเหรอ
ไข่มันแตกติดไอ้นี่ไข่มันแตกติดถาด
ไหน ช้อนอยู่ไหนช้อนมา เอาใส่กี่ฟองเนี่ย พอไหม
กี่ฟองแล้ว พอแล้วครึ่งแผง
เอานี่
เป็นเรื่อง
ปักษา
โอ้
โอ้ อะไร
แตก
ปักษา ปักษา เฮ้ยเอาไข่มาสองฟอง ใครคนหนึ่งมา
พ่ออันนี้เด็กฝากใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นั่นคนไหนไปไหนมา
เลี้ยงครับ
ราชตะโอ้ยอยู่นี่เองราชตะ
นี่เด็กฝากก็
เอา ไข่โชว์หน่อยพี่เขาทำแล้ว
พ่อฝากมาพ่อฝากมาคนนี้
ต่อพี่เขาต่อไง
เป็นว่าเป็นว่า โอ้
เอา
พอ
ไปพอ
เยอะแล้วเยอะแล้ว
นี่ครับ ใส่น้ำมันอีกอยู่วะ ใส่ยังอยู่บ่เนี่ย
กดไปเรื่อย กดไปเรื่อยเอาตรงนี้มันก็จะได้ติดเส้นน้ำดิเอาเลยเลยเนี่ยเส้นเนี่ย
เอาเสร็จลงเอาผักลงก่อนบ่
เส้นนะ เอาผักลงมาก่อน
หรือเสร็จลงก่อนเดี๋ยว
เป็นไงครับ
ปรุงก่อนบ่ แต่ว่าปรุงก่อนนะ
คีเตอร์ไม่ได้ตกลงอ่ะไอ้ละแล้วตาเอาวางไว้ก่อนก็ได้เออวางไว้นั่นแหละ
ซอสหอยมา ซอสหอยมา ซอสหอยมาน้ำนิดนึง
ปื
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
ด ปืดเออ
สีขาวขวดเก่ามีไหม นี่ รสดีไหม
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวมาเฮ้ยเต้าเจี้ยวใส่อยู่บ่ใส่ไหมครับ
ไม่ใส่ครับจ่า
ไม่ใส่ ฝาเขียวฝาเขียว ขวดเก่าอ่ะ รสดีใส่ เออ นี่ครับ
ใส่รสดีสอง
ซีอิ๊วดำด้วยครับ
รสดีไก่
ซีอิ๊วดำมานิดนึง
วันนี้ทำเพื่อบังมันอีกแล้วเนี่ย ไม่ใส่หมู
น้ำตาลนี่ใส่เลยนะ น้ำตาลใส่เลยปะ ใส่ทีหลัง
ใส่เลยครับ ใส่เลย
ใส่เลยนะ อีกน้อยครับ นี่ครับ สูตรมั่วไปแล้วครับ
แซ่บไว้ก่อน
แซ่บไว้ก่อน อันนี้ใส่ยัง ใส่แล้ว น้ำปลา
สูตรงานวัด
อะไรอีก ชูรสครับ ผงชูรส โอ้ย ขาดไม่ได้เลย
ซีอิ๊วดำใส่แล้ววะ
ยัง ผงชูรส ก็ถุงอ่อนเหยาะคือแต่ว่า
ใส่หลายเดี๋ยวเอฟซีอันนี้ นี่ละ ถุงน้อยๆ นี่ละ
ยังไงพลท็อปต่อไข่ โชว์น้องๆ
ตื่นเต้นเลย
ไม่รู้ไข่หรือว่านี่ครับ น้ำแดง
ไข่หรือน้ำแดงยังไง นะ เอานี่ลง
เสร็จมา
เสร็จมา ยกมา เออ นี่ครับ เป็นเรื่องนะครับ
ใส่นะครับ
หมดเลย
เลย หมดเลย
เออ เต็มกระทะเลยบาท จังโม
<laughs>
เอา จับ มันเยอะกว่าผัดซีอิ๊วเปล่าเนี่ย ฮะ
เยอะครับ
โอ้ หลอกกันแล้ว เอา
คน คน
ขออนุญาต ขออนุญาตคนก่อนไหม
ขออนุญาตคน
ขออนุญาตคนก่อนนะครับ โอเคครับ บ่ไหวครับ เอา